สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับจะมาพูดถึง การสมัคร Canva for Education นะครับ Canva for Education ว่า วิธีการสมัครอย่างไรนะครับ เมื่อ สมัครเสร็จแล้วจะเป็นแบบไหนนะครับ มีประโยชน์เพิ่มขึ้นอย่างไรนะครับ อันดับแรกนะครับเข้ามาที่เว็บไซต์ canva dot com นะครับ แล้วก็ล็อกอิน user ของเราให้เรียบร้อยนะครับ ล็อกอิน Account ของเราให้เรียบร้อยนะครับ ไปดูนะครับที่ Account ของเรานะครับ โดยคลิกที่ รูปโลโก้นะครับ โลโก้ของเราเองแล้วก็ มาที่การตั้งค่าบัญชีนะครับ อันนี้เป็นการเช็คนะครับว่าตอนนี้นะครับ สถานะของเราเปลี่ยนการใช้งานแบบไหนนะครับ ที่แถบด้านซ้ายมือนะครับ หาคำว่าการเรียกเก็บเงิน และทีมนะครับ คลิกเข้าไปเลยนะครับ อ่า ตอนนี้นะครับการเรียกเก็บเงินและทีมนะครับ อันนี้เป็น ถ้าขึ้นมาแบบนี้นะครับ เป็น Canva แบบธรรมดานะครับ ยังไม่ได้เป็น Education นะครับ จะให้ดูตัวอย่างนะครับ ว่าถ้าเป็น Education แล้วจะเป็นแบบไหนนะครับ อ่า นะครับ ขึ้น Account ที่ผมได้สมัคร for Education ไว้แล้วนะครับ ไปดูนะครับที่การตั้งค่าบัญชี นะครับ ไปดูข้อแตกต่าง นะครับ การเรียกเก็บเงินแน่นะครับ ถ้า สมัคร Canva for Education แล้วก็จะขึ้น Canva เพื่อการศึกษานะครับ จะขึ้น Canva เพื่อการศึกษา ตรงนี้นะครับ ก็แตกต่าง นะครับ ครับ ตรงนี้ไม่ขึ้นนะครับ โอเค แสดงว่าถ้าใครอยากได้ Canva for Education นะครับ ต้องมา ทำการสมัครก่อนนะครับ วิธีการนะครับ วิธีการสมัครนะครับ มาที่ นะครับ สมมติเข้ามาตอนแรกนะครับ มาที่ราคานะครับ ด้านบนตรงนี้นะครับ ราคาตรงนี้นะครับ เอาเมาส์ไปชี้นะครับ แล้วก็มาคลิกเพื่อการศึกษา คลิกเข้าไปเลยนะครับ อ่าโดดมาแป๊บหนึ่งนะครับ เลื่อนลงมาดูก่อนว่า มัน อ่าถ้าเป็นเพื่อการศึกษาแล้วทำอะไรได้บ้างนะครับ ก็จะมีภาพพรีเมียมให้เลือกนะครับ เพิ่มมากขึ้นนะครับ มีฟอนต์มีกราฟิก ภาพเคลื่อนไหวนะครับ สามารถลบพื้นหลังออกจากภาพได้ในคลิกเดียวนะครับ ก็คือทำอ่าลบพื้นหลังให้เป็นรูปลอยๆนะครับ อัปโหลดโลโก้และฟอนต์ได้นะครับ แล้วก็มีแม่แบบอีกมากมายนะสำหรับ for education นะครับ มาสามารถมาคลิกที่สมัครใช้งานได้เลยนะครับ ตรงนี้นะครับ สมัครใช้งานเลยนะครับ จะขึ้นมาหน้านี้นะครับ ให้เรามาคลิกที่เริ่มใช้งาน ก็ใส่ชื่อไปนะครับ ชื่อจริงนามสกุลนะครับ ใส่ชื่อโรงเรียนนะครับ เช่นนะครับ เราเป็นสถานศึกษาก็กศนอำเภอเขาวงอย่างนี้นะครับ เว็บไซต์นะครับ เขาไม่ได้บังคับให้ใส่นะครับ แต่ว่าใส่ไว้ก็ดีนะครับ บางสถานศึกษาเว็บไซต์อาจใช้ไม่ได้นะครับ ก็ให้เอาเว็บของจังหวัดไปก่อนนะครับ ก็คือตัวนี้นะครับ กาฬสินธุ์ ดอท เอ็น เอฟ อี ดอท จี โอ ดอท ที เอช นะครับ เอามาใส่ตรงนี้ แล้วก็ดำเนินการต่อครับ ทีนี้เขาก็จะให้ยืนยันนะครับว่าเป็นครูที่ทำงานอยู่จริงหรือไม่นะครับ เราก็สามารถจะอัปโหลดนะครับอัปโหลดไฟล์เพื่อยืนยันนะครับ บัตรประจำตัวก็ได้นะครับ ที่ผมใช้ก็เป็นบัตรประจำตัวนะครับ นี่นะครับ บัตรประจำตัวของโรงเรียนนะครับ สถานะการจ้างนะครับ เอาอะไรต่างๆในนี้ก็ได้นะครับ ก็คลิกที่อัปโหลดเลยนะครับรอสักครู่นะครับเนี่ยมันขึ้นมาแล้ว เราก็ไปหาไฟล์ของเรานะครับ ไฟล์เพื่อยืนยันนะครับดำเนินการต่อ แค่นี้ก็รอครับ เขาก็จะส่งอีเมลกลับมาอย่างเมลที่เราสมัครไปนะครับ นี่ผมกดข้ามไปก่อน เสร็จแล้วนะครับ เสร็จแล้ว ก็จะได้เป็น Canva for Education แบบนี้นะครับ ก็จะสามารถใช้งานได้หลากหลายนะครับ เดี๋ยวผมสาธิตให้ดูนะครับ สักหนึ่งงานนะครับ โดยการสาธิตวิธี ตัดรูปพื้นหลังก็แล้วกันนะครับ ตัดรูปพื้นหลัง ตอนนี้มีแม่แบบมาให้เยอะนะครับ เนื่องจากเป็น Canva for Education โอเค ได้แม่แบบมาแล้วนะครับ ผมจะลองอัปโหลด ไฟล์รูปของผมเข้าไป รอรูปอัปโหลดสักครู่นะครับ โอเค นี่อัปโหลดเสร็จแล้ว คลิกหนึ่งครั้งนะครับ มาแล้วนะครับรูป รูปมาแล้ว ตัดพื้นหลังนะครับ คลิกที่รูปนะครับ คลิกที่แก้ไขรูปภาพนะครับ แล้วก็ คลิกที่เครื่องมือตัดพื้นหลัง โอเค นี่นะครับ มาแล้ว ก็ถือว่าตัด เนียนนะครับ ตัดได้เนียน อ่าสำหรับคลิปนี้นะครับก็ ขอจบแค่นี้นะครับ พบกันในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ